เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวปลั๊กหัวเทียนกันนะครับ ตัวหัวนกกระจอกนะครับ ก็รื้อแฟริ่งตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ น่าจะรื้อแค่แฟริ่งตัวนี้ออกดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็เป็นอะไร Yamaha AEROX นะครับ จากตอนที่ไปเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ มันสภาพมัน ตัวปลั๊กหัวเทียนมันแย่แล้วนะครับ ก็เลยสั่งมา อันนี้เป็นของเทียบนะครับ ของแท้มันประมาณ400กว่าบาท แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนของเทียบไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีนึง นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ 45 องศานะครับ หน้าตา โอเค เปิดแฟริ่ง นะครับด้านล่างแล้วอาจจะต้องคลายน็อตตัวนี้ช่วยนะครับ เดี๋ยวปล่อย หัวฟิลิปนะครับ เพื่อจะเอาแฟริ่งออกนะครับ แล้วก็ ตัวปลั๊กหัวเทียนนะครับ ก็จะอยู่ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ถอดกิ๊บตรงนี้อันนึงนะครับ ใช้ไขควงปาก จิ้งจกนะครับ ปากแหลม คีบด้านล่างแล้วก็ปลดออกมา แล้วเราก็เดี๋ยวจะดึงตัวหัวเทียนออกมานะครับ
อายุ 62 ปี
โอเคแล้วเราก็ถอดปลั๊กเลยนะครับ
อ๋ออันนี้ลูกสาวเขาใช่ไหมปกติเขาเป็นยังไงอ่ะเขามีอาการแบบนี้เขาต้องทำร้ายคนอื่นแบบนี้ไหมอ่ะพี่ ไม่เคยมีครั้งนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าตอนแรกก็เห็นเล่นน้ำกันอยู่สองคนเล่นอยู่หน้าบ้าน
นี่ หลุดเลยนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าเขาอยู่ในบ้าน
มาแล้ว
ได้ยินเสียงคนเถียงกัน
คือสภาพมันสนิมกินแล้วนะครับ
ก็คือสองคนเนี่ยแหละค่ะที่เถียง
เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ครับจุก
ไม่คิดว่าถึงขั้นจะฟัน
นะ สภาพมันเย็นมาก
สำลักยายวิ่งออกมาเลือดเต็มตัว
วิธี
ทางเพื่อนบ้านบอกว่าก็เห็นปกติทะเลาะกันแต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือแบบนี้ครั้งนี้หนักจริงๆ
ปลดก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วดึง จุกนี้ถอยหลังไปก่อนนะครับ
และให้ข้อมูลด้วยว่าพี่สาวเป็นคน
จะเป็นจุกกันน้ำ
มีอาการเมาส่วนน้องสาวคนที่ก่อเหตุเป็นคนสติไม่ดีแต่ว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันคาดว่าน่าจะทะเลาะกันเพราะเรื่องการขโมยของ ขณะที่อาการล่าสุดทีมข่าวเช็คยังสาหัสทั้งคู่แพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
บิดออกเลยนะครับ หมุนทวนเข็มออกมา เป็นของ NGK นะของแท้ ติดรถไม่เคยเปลี่ยนเลย
คนหนึ่ง
โอเคหลุดแล้ว
ว่าสติไม่ค่อยดี
ก็ดึงออกมานี่ครับ
ไม่รู้ว่าเถียงอะไรกันสุดท้ายถึงขั้นไปคว้ามีดมาไล่ฟัน
มันก็ประมาณนี้
อาการสาหัสด้วยนะคะ
เดี๋ยวฉีด พ่น
ขอให้ปลอดภัยหายเร็วๆนะคะ
สเปรย์
ไปต่อกันที่อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะอันนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันเป็นเหตุการณ์ที่อุดรธานีนะคะในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีเด็กๆตัวเล็กๆเลยค่ะกำลังเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่แล้วปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยมีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เด็กเล่นน้ำเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็จะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ก็สเปรย์
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันจับนะคะแต่ปรากฏว่า
ล้างคอนแทคนะครับแล้วก็ฉีดไปที่หัวเทียนนิดหน่อย
คนขับเนี่ยเหมือนจะหมดสติด้วยนะคะ
เพราะหัวเทียนก็รู้สึกว่า
เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สภาพ
พอชาวบ้านจับส่งตำรวจตำรวจไปค้นรถ
มันน้ำมันเข้าอะครับ อาจจะต้องเอากระดาษทรายขัดนิดนึง ไม่รู้จะถึงไหม ใช้ตัวช่วยนะครับ อันนี้ก็ซื้อติดบ้านไว้นะครับ มันจะเป็นหัวบิดนะครับ แล้วเราก็ ต่อเสริมเข้าไป อึ๊บ โอเคฮะ ก็จะยาว อึ๊บ แล้วก็ปั่นเลยครับ อันนี้ง่ายกว่าครับ โอเค ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ซอกนี้ได้ไหม โอเค คืออาการมันมีดับกลางอากาศนะครับ แต่ก็ เห็นตั้งแต่ตอนเปลี่ยนหัวเทียนแล้วครับ ว่าสภาพตัวปลั๊กมันไม่ work สภาพมันแย่แล้ว โอเค ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉีดตัว Contact Cleaner เข้าไป นิดนึง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ปลั๊กกัน ที่ซื้อของเทียบเพราะว่าสายมันยังใช้สายเก่าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอนาคต ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนยกชุดพร้อมคอยไปเลยนะครับ วันนี้ก็ชั่วคราวไปก่อน ก็ถอดของใหม่นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ตัว ปิดจุกที่ขั้วสายไปก่อนนะครับ ตัวนี้ อันนี้น่าจะต้องสวมเลย เดี๋ยวนะครับ โอเค เพราะมันแน่นมาก มันหลุดได้ไหมเนี่ย โอเค ออกได้นะครับ แกะก่อน ฮึบ โอเค แล้วก็ใส่ตัวยางกันน้ำนี่เข้าไปก่อนนะครับ โอเค ก็หมุนเข้าไปนะครับ อึ๊บ
งตั้งใจชนอยากดังมีตังค์จ่าย
โอเคประมาณนี้
ผมก็ มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปนะครับตัวนี้
ก็เป็นไปตามคลิปเลยครับ ค่ะ ก็เกิดเหตุแบบนี้นะคะ ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
คลิปหน้านี้ด้วย
อยู่ในพื้นที่สน.ดินแดงนะคะ ทางตำรวจก็มีการเช็คทะเบียนรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุแล้ว
ของใหม่มันก็จะสภาพใสๆนะครับเห็นไหมครับ ทองเหลือง
ทราบชื่อนามสกุลและตัวบุคคลแล้วนะคะ
โอเคเราก็
บอกว่ามีภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยอยู่ย่านบางแค
บิดเข้าไปนะครับ
ในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามเชิญตัวมาสอบปากคำแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
โอเค
ซึ่งเบื้องต้นทางคุณเอผู้เสียหายต้องการให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยรับผิดชอบ เพราะว่าขับรถย้อนสอนมา แล้วก็มาชนรถของเขาอย่างจังเลยนะคะ
โอเค
ตรงด้านหน้าเนี่ยกันชนเสียหายค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้ควักของลับออกมาโชว์เนี่ยยอมรับว่าเขาตกใจมากนะคะ ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็คิดว่าน่าจะเมา ไม่เมาเหล้าก็เมาอะไรบางอย่าง
บิดอีกทีนึง
ซึ่งที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยไม่ได้ต้องการจะประจาน
โอเค
แต่ก็ถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะเพราะว่าหลังจากที่ชายคนดังกล่าวขี่จักรยานยนต์มาชนแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ จะเปลี่ยน
ก็ยังพยายามลงมาทุบรถ
นี่แป๊บ
แล้วใช้คำพูดลักษณะท้าทายอีก ล็อกคอพาเดินออกไปนอกถนนจะให้รถชนด้วย เขาก็เลยต้องพยายามใจเย็นนะคะ เพราะไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาวุธมาด้วยหรือเปล่า
โอเค
แล้วถ้าใจร้อนทำเนี่ย
ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้
อาจจะทำให้เหตุการณ์ยิ่งลุกลามบานปลายค่ะ
เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ
มาคืนนี้แล้วเลิกประมาณตี 5ก็เลยแบบว่าก่อนกลับบ้านก็แบบจอดพัก สายตาข้างทางอ่ะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับเขาย้อนสอนมาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับอยู่ดีก็มาชนข้างหน้าเลยตุ้มชนเลยครับตั้งใจชนเลยเขามีคำพูดว่า
แป๊บหนึ่ง ไม่เอาเบนซ์ไปก็ได้ ใช้รถ
กูชนเองอ่ะกูอยากชนแต่กูไม่มีตังค์นะกูชนเล่นๆกูไม่ได้ทำอะไรกูอยากชนกูอยากดังไอ้เหล้าได้กินผมดูอาการแล้วไม่ได้เมาเหล้าเมาแบบ หลุดหน่อยผมบอกว่าพี่นี่ผมต้องเรียกประกันนะไม่ต้องเรียกมึงไปบอกประกันเลยเปลี่ยนให้กูทีสั่งได้ไงว่าให้ผมไม่ต้องเคลมผมบอกพี่ผมก็ต้องถ่ายเป็นหลักฐานท่านรู้ว่าความทุบหน้ารถอ่ะจากมันไม่หลุดแต่มันทุบจนกันชนหน้าหลุดแล้วมันก็ฉีกไอ้ป้ายทะเบียน มึงเอาไว้มึงไลฟ์สดเลยนะ กูอยากดังเนี่ยไลฟ์เลยว่าทะเบียนกูมันก็ฉีกและที่พีคกว่านั้นคือมันควักอวัยวะ
โอเคครับเราก็ทำการเปลี่ยน ตัว ปลั๊กสำหรับ หัวเทียนเรียบร้อยนะครับหรือเขาเรียกกันว่าหัวนกกระจอกนะครับอันนี้เป็นของเทียบนะไม่ใช่ของแท้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วเราก็เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ด้วยเลยนะครับคราวที่แล้วหัวเทียนที่ซื้อมามันไม่ตรงรุ่นนะครับ หัวเทียนใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ เป็น NGK นะครับตัวนี้ นะครับ NGK ครับตามนี้เลยเบอร์ก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์ ครับ NGK เบอร์ตามนี้ ของเดิมตอนนี้ก็ใส่เป็นของเดิม <laughs> ของเก่าไปก่อนนะครับ หลังจากที่ตัวมันใช้ไม่ได้ ที่ซื้อมาคราวที่แล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ผลิตประเทศไทยนะครับ ก็ OEM ให้ Yamaha เลยนะครับ นี่ Yamaha Genius Part นะครับ ผลิตเพิ่งผลิตนี่เองปี 25 ครับ เบอร์นี้นะครับ 8EA โอเค ก็เดี๋ยวเราถอดหัวเทียนออกนะครับ
หาหมอเสร็จแล้วประกันตรงนี้ใช้ไม่ได้ผมถามเอาทำไมประกันที่ใช้ไม่ได้เขาบอกเขาไม่ได้ส่งประกันชีวิตไปแล้ว
โอเคครับ
บอกเอาทำไมไม่ส่งล่ะก็แค่เดือนละ 2,000เองเรา
นี่ครับ หัวเทียนเก่า กับหัวเทียนใหม่นะครับ
ใช้เงินร่วมกันใช่ไหมครับทุกคนถามว่าได้เรารวมบัญชีเงินเขาเบิกไปทุกเดือนว่าไปจ่ายค่าประกันชีวิตแต่ทำไมเขาไม่เอาไปส่ง ไม่จ่าย
ตัวใหม่นี้รู้สึกว่าจะ
เดือน 2,000ใช่ครับหลังจากนั้นยังไงต่อครับแต่นั้นก็เลยทะเลาะกันมา
สภาพจะเร็วกว่านะครับ
ทะเลาะกัน